สวัสดีครับ วันนี้มาดูกับ Tunza เหมือนเดิมนะครับ โอเคถ้าจงเข้าใจว่าทำไม map มัน lag ๆ ไปหา เอ่อดีเดวิสที่ Nether สรุปคือ เราจะทำชุดเกราะยังไงดีเนาะชุดเกราะ netherite เนี่ย ดี บี ที่ผมหามาได้มีน้อยนิด โอ้โหนิดเดียวเองดูดิ อืม เราจะทำยังไงดี เนี่ยนิดเดียว ทำยังไงดีเนาะ <laughs> โอเค เอาง่ายๆก็คือผมไประเบิดใน Nether มาเยอะแล้ว อืม มาทำดี มาทำเขาเรียกอะไรนะ อืม คนมันต้องชอบ โอ้ ทำยังไงดีเนาะ อู้เซียน นี่ ตีบวกยังไงดี แล้วก็ไอ้ตรงฟาร์ม เอ็น พี ซี ตรงนู้นอะเมื่อก่อนที่ผมบอก เอ่อ ยังไงอะ สมัยก่อนอะ ผมเลย เอ่อ ไอ้ฟาร์ม เอ็น พี ซี ที่มันเป็นกระต๊อบเล็กๆ ไม่สนใจละ ที่เหลือก็เอามาอ่ะขุดออกเหลือแค่ข้างในนั้น อ่ะ เมื่อกี้ใส่ชุดเกราะดีกว่า เออ อะไรวะ โอ้โห เสียงตีใช่เลย โอ้ ใช่เลย กางเกงอยู่ไหน อ๋อ อยู่ช่องล่างสุด กางเกง มันทุติ อ่า ทองไม่มีเราจะหาจากที่ไหน ก็ต้องเข้า Nether นั่นเต็มสูตรเป๊ะเป๊ะ อ่าไหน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 ก็ตาจะตาลุย Nether อ๋อใช่ ถ้าถามว่าอันเนี้ย แผ่น ซี บี ดี มาจากไหน ดูนี่ แผนที่สมบัติก่อนหน้านี้ผมไปเปิดเออที่มา และเราก็ได้ เออเรียกกันนะ Heart of the Sea เสร็จแล้วเราก็จะทำ คอนดูด <laughs> ช่างเถอะ ส่วนแผนที่ของ Ocean Monument เราก็ยังไม่อยากไป เราต้องไปตอนใต้ วันนี้เราจะเอาอะไรไปดี ขอนึกแป๊บ อ๋อ เราจะเก็บของ ไม่ใช่จะไปเอาอะไรไปดี สงสัยอะ เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิด เอาอุปกรณ์ในเขาได้ก็จะเป็นนักเก็ตใช่ไหม ก็มีกี่ชิ้นอะ เอ่อเบะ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 เออสามสามก็เป็นหก หก อีกอันหนึ่งก็เป็นสี่สิบ โอเค น่าจะได้ แต่ไม่เอา เราจะมาเก็บของ ไปตะลุย Nether ของหายช่างมันโอเค แต่จะไม่ไปทัดลง Nether วันนี้เราจะมาทำฟาร์มขนแกะ เอ่อแป๊บนึงนะ ตอนนี้กี่โมง แอะ หูใกล้มืด นี่คือเตียงที่ไปล่าแกะ อันนี้ก็คืออาหารไม่มีอะไรเลย อันนี้คือเนื้อวัว ไม่ใช่เนื้อแกะ เนื้อแกะเหรอ ไม่เอา เอาแค่ขนแกะ ไอฟาร์ม เอ็น พี ซี ตรงนู้นใช่ตรงไอตรงนู้นน่ะ ไอตรงนู้นน่ะ ไปเอ่อเรียกอะไรนะ ใช่ ฟาร์ม เอ็น พี ซี ตรงนู้น คือผมไอ้นี่ เอา ไอ้ ลืมใส่รองเท้า Frost Walker ซึ่งผมตอนนี้ผมก็เริ่มติดใจกับไอ้เจ้า ปลาปักกระเป้าเวลาแทงโล่ผมเนี่ยมาดังกรึกกรึกและโล่ก็น่าจะเสีย ไม่มีอะไรก็แค่ เออทำฟาร์มแครอท เอาแครอทขุด fortune เรียบร้อยได้ต้องเยอะ อู้ใกล้มืดแล้วเข้าบ้านดีกว่าบ้านเห็ดกระต๊อบตรงนู้นก็ดี เข้าบ้านก่อน ปิดประตูสิ โอเค ตรง เอ้าลืมเก็บแผนที่ โอ้ เดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมา ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม อ่าปาปุ้ง ทำยังไงดีก็เรียกอะไรนะ เออ observer อ๋อเรา sunlight sensor อ๋อใช้กระจกกับ slab อืม เราทำ observer ใช่ไหมเดี๋ยวแล้วก็ dispenser redstone โอเค เราจะมาทำฟาร์มของแกกัน เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา โอเค เตรียมของเสร็จแล้ว ใช่ ของแบบนี้ครบละ ลุย อ่า แล้วต่อไป เอาทำฟาร์มขนแกะตรงนู้นแล้วกัน ตรงไหนอ่ะ อืม คิดไม่ออกอ่ะ ตรงนี้เหรอ ก็ไม่น่า อ๋อใช่ถ้าถามว่าไผ่เอามาจากไหน ก็ไอ้เจ้าแผนที่สมบัติอันนั้นไงที่ผมเคยโชว์ มันจะนำผมไปสู่ไอ้เจ้า สมบัติทั้งหลายเลย แล้วเราก็ลืมเตรียมดินมาให้แกะกิน โอ้โห สุดยอด ใครลืมดินวะเนี่ย มา เริ่มสร้างฐานกันเลย เอาตรง อ่ะ เดินมา หยิบง่ายๆก็ตรงนี้ อ่ะ ขุดทรายออก โอเค อันนี้ก็ดีเกิน Emergency ดี Emergency ทำให้เราจะสบายขึ้น แต่บางครั้งก็ดูแล้วมันลำบากขึ้น จริงๆ เวลานี้ควรผมจะดูหนัง แต่ อยากจะอัดคลิปให้ผู้ชมดู วันนี้เราจะมาทำฟาร์มขนแกะ อัตโนมัติ ต้องพูดด้วย อัตโนมัติ เนี่ยอ่ะสอนสร้างอยู่เนี่ย ทำตามผม อืมฮึ อืมฮึ อ่ะฮะ เสร็จแล้วก็วางราง เสร็จแล้วก็ minecart with hopper เสร็จแล้วก็ observer เสร็จแล้วก็ เออ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมอยากต่อตัว ดิน ดินนะอาดิน อาทึ แล้วก็อาแปะ อ่า จริงๆ ไม่ต้องทำตามผมแบบ แบบให้มันสามคูณสามนะ อันนี้อยากทำเอง ทำแค่เป็นรูปกากบาทก็พอ เสร็จแล้วก็อาทึบอาทึบอาทึบ มันจะได้แพร่อ่ะ เอาเสร็จแล้วก็ลืม โอ้ย จบกันพอดี อึ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่เคลียร์ เอาเมียเดียว อ้อ นี่ ดูตามผมได้เลย ก็คง redstone เมื่อ เอ่อ observer ส่งเสร็จ แล้วมันก็จะส่งกระแสไฟ ปั๊บ เรียบร้อยเข้า dispenser เสร็จแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่า อ่ะฮะ อย่างนี้ เออ เรา ก็จะเอา โอ้ อะไรวะเนี่ย ก็เอาซิลทัชขุดดิ เสร็จแล้วก็ลืมเอาลีดมา ใช่ ลืมเอาลีดมาได้ไงวะเนี่ย เมื่อจะให้แกะ เอ๊ะ แล้วก็มีบล็อกเตสแบบนี้อยู่นี่หว่า ทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรก อันนี้คือแบบ แกะมาปุ๊บกินปั๊บ อ่ะฮะ อ่ะฮะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ โอเคครับ ลืมเอาลีดมา เอ้ย เขาเรียกลีดเหรอ ลืมอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ที่ลากเนี่ย อ่ะ เชือกจูงก็ได้อ่ะ ผมเรียกเชือกจูง จบนะ ภาษานี่ ภาษาผมมันห่วยแตก เฮ้ย เห็นแล้ว วันนี้พ่อ พ่ออยู่ข้างบน แต่ข้างบนตรงนี้ทำให้มันหรูหรา เผื่อต้องการพักผ่อน ใช่ ว้าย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  ดูก่อนดูก่อน เก็บค่า ฮะ ค่าทิ้ง บอกเลย อยากให้ข้าเห็น เอ เราใส่รองเท้าอันที่เป็น diamond ก่อนแล้วกันอ๋อฮะลงน้ำดิเออ เราจะว่ายน้ำไปหาไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะแป๊บหนึ่งนะ ไปหาแกะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาตอนล่าแกะ แป๊บหนึ่งนะ แกะผมหาย โอเค ตรงนี้กรุณาจงเข้าใจด้วยนะ ว่าผมทำให้ monster มันเกิด นี่เอาแกะ อ้าวฉันต้องการแกะพอดี ลืมเอาเตียงมาช่างมัน แกะตามมา ลากแกะมา ให้มันตามข้ามา อร่อย มาเร็วแกะจะกินแค่ระหว่างกลางทาน แกผิดศีลข้อห้า เรื่องอะไรก็ไม่รู้ฉันก็จะอ้าง ไปลุยลุยลุย อันแล้วแกะจะเดินยังไง ทำทางไว้ให้แกะเดิน เดินตามมาซัดเจ้าแกะ โอเคใกล้มืดแล้ว วิ่งดิครับรออะไรมันจะมืดอยู่แล้วเนี่ย แกะตามมา มืดก็ช่างมัน นี่คือฟาร์มขนแกะอัตโนมัติ และแกอย่าเพิ่งวิ่งไปไหน มืดแล้วข้ากลัว ข้าเลยข้าต้องมาบ้านนี้ อ่ะแกะเดินตามมา เอ้ยเดินตามมาดิ ปิดประตูอะ ว้าย เดี๋ยวกลับมาตอนเจอนอน แกะจงเดินตามข้ามา ถ้าเจ้าอยากจะสบายในอนาคต ชึบอ่ะฮะ เฮ้ยตามมา เฮ้ยตามมาสิแกะ เร็ว เข้าไปข้างในอยากให้ข้าตี แป๊บหนึ่งนะครับ ในที่สุดแกะก็เดินเข้าไปและตัดขนแกะชิ้นแรกให้เราได้แล้ว เย้ในที่สุดข้าก็ประสบผลสำเร็จ เอ้ย เร็วๆ ข้าเกิดเร็วๆดิโอ้โหอะไรวะ โอเค งั้นเดี๋ยวกลับมาเจอตอนไป Nether รู้ไหมผมจ้องอะไรอยู่ ตอนไป Nether อุ๊ยกล่องอะไรนะเปิดไม่ได้ ตอนไป Nether คือทองเยอะเอาง่าย อาจิ๊บอ่าอย่าให้เปิดนะเปิดทีเดียวเรียบร้อย วันทุ อุ้ยไม่มีอะไรโอ้จะปิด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  ไม่มีอะไรมันก็แค่กล่องเวทมนต์ ไม่มีอะไร กล่องเวทมนต์เฉยๆรู้สึกวันนี้เสียงผมแหบแฮะ อืม ย่อยเป็นทองย่อยเป็นเดบี ย่อยเป็นทอง แล้วก็ เเดี๋ยวนะเราต้องการอีกสี่ เก้า ขาดอีกหนึ่งอู้เดบรีสของเธออ่ะอีกหนึ่งพอ อืมเรียบร้อยอ่า ที่เหลือไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เล่นซะเนียนเลยเราเนียนตรงไหนวะเนี่ย ยังสงสัยกับตัวเองอยู่ อาชีพต้องเข้าใจนะ ว่าซีซั่นอ๋อใช่ลืมบอก ผมเจอ Nether Fortress แล้ว โอเคเจอ Nether Fortress แล้วตอนกำลังเออ หาไอ้นี่เรียกกันเลยนะ หา netherite เดหาหา debris เออเรียกจากเนี้ยง่ายกว่า debris คือถ้าใคร อยากรู้นะ กรุณาเลยนะ ใครอยากรู้นะรอติดตามตอนต่อไปเหอะ แก ตัดขนแกะสิบอย่างโอ้อะไรเวอร์ สีหน้าผมตอนนี้ก็คือทำไมแกะมันไม่กิน ลืมไปยากก็ยังไม่เกิด เออ งงกับตัวเองอยู่เนี่ย ว่าจะจัดทำไม ในเมื่ออนาคตก็รู้ดี ว่าไม่ต้องจัด เพราะมันเละเทะอยู่แล้วล่ะ โอ้โห ชึบชึบ สบายสบาย เอาเอาทรายไปเผาไป วันนี้เราต้องได้ netherite ครบชุดโอเค เดี๋ยวกลับมาตอนใส่ชุดเรียบร้อย โอเควันนี้อย่างน้อยก็ได้ netherite ครบชุดเดี๋ยวแป๊บนึงกลับมาเปลี่ยน skin แป๊บ สำหรับวันนี้ รู้สึกว่าได้ netherite ครบชุดเลย สุดยอด วัดดี ดูดิ ได้ netherite ครบชุดเลยเนาะ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่เท่านี้แหละครับบ๊ายบาย ผมบ๊ายบายยังเนี่ย บ๊ายบาย